เปิดคลิปออกมามื้อนี้ คือเห็นสีมีแดดๆ แน่พี่น้องเอ้ยเนาะ สิบ่ตกอีกซะบ่ หลังจากครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาหลายมื้อหลายวัน มื้อนี้ก็ยังบ่เห็นตก จักสีนี่ใดเด้อมื้อนี้ คือสีมี เห็นแดดแน่สักหน่อยนะ ก็ยังอยู่ยังเฮือนทางซานของเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งทางนี้ โอ้ เป็นนี่ใดเด้ คือโจมกระสอบข้าวลงจากเล้า เอาไปขายบ่ คือเอาไปสีนี่ ซิมถามเบิ่งพ่อเฮาอยู่ อ้าว เดี๋ยวมาจับกล้องให้แม่เนี่ย
พ่อแม่จะไปถาม
เอาถังบ่ ถังไปฮะ
สิมืดๆ เนาะพี่น้อง
สิมืดแน่บ่ โดยสบายดีเด้อ โดย พี่น้องเด้อ คือเก่าพี่น้องเอ้ย อยู่ทางเฮือนทางซานของเฮาคือเก่า ไปทางใดเนาะ ก็มีแต่ถ่ายทำบรรยากาศตามเฮือนตามซานให้เบิ่งคือเก่าคือเดิม สูงแท้
โอ้โห
เข้าไปสีพี่น้องเอ้ย
ไปสีคือว่าขายนะ
ขึ้นมาเทิงพี่
โอเค โอเค เข้าไป เข้าไป
ขึ้นมาเบิ่งข้าวในเล้า
เบิ่งข้าวในเล้า
จักสอบเด้ มีแต่คือมีมดหลายแท้นี่ มันเปียกได้นี่เนาะ หัวได้นี่ บ่อนนี่
พี่น้องมีมดหลาย
คือมีแต่มด
บ่ มดเต็มแข้งแล้ว
คือมดหลายแท้นี่
กดไว้
มดยังนะ ว่าแต่เจ็บแอวเนาะ ยังมายกกระสอบข้าวอยู่ หามเอา
คนเก่ง
คนเก่ง น้องชิมก็ขึ้นมานำ เตรียมตัวไปโรงเรียน
โอ้ย สบายดีพี่น้อง
โอ้ย
คือว่าสิไปขายข้าวมาซื้อขนมให้น้องชิมนี่เนาะ
<laughs>
บ่มีเงินไปซื้อขนมเลย
ขายข้าวก็บอกพ่อแล้ว
ขายข้าวว่าพ่อไปซื้อขนมเลยค่ะ
โย ขายที่มีกินบ่
ให้เพิ่นอยากอันให้พ่อไปขายข้าวซื้อขนมอยู่โรงเรียนเพิ่นว่าเนาะ ไปขายเผื่อด้วยว่า
ขายเผื่อเลย
เอาไปสีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือว่าทาง บาดสิถ่าข้าวไหม้ ไปถ่าข้าวไหม้กะฝนตกเนาะ ตกกะตก ตก
เกี่ยวง่าย
กะย่านว่ายังบ่ได้เกี่ยวง่าย กะไปสีก่อน เพื่อข้าวไหม้สิได้ อ๋อ คือมีหนูจ้านะ
หนูบ่
มีหนูบ่
ยังเลย
ยังได้ฮอดบ่ 10 ปลายบ่ ประมาณนั้นบ่
เด้ กุ้มเด้อ
อย่าพาว
ถ้าได้กินข้าวอยู่ไสเอื้อยนะ เฮ็ดกินได้บ่ น้องไป
ประมาณ 10 กว่าสอบพี่น้องเอ้ย ข้าวแต่ละปีก็บ่หลายเนาะ ก็พออยู่พอกิน พอกุ้มกิน
เติมอีกนิดนึงก่อนนะ
มันบ่เต็มบ่ ไปสี <laughs> พอดีเลย ขี่ไปรถไปนำลาวเลยเห็นปะ ทางไงกับเตอร์
ไปแล้ว ทางนี้ทางนี้กินข้าวอยู่
จังหน่อยจังไป
เอื้อยออกมาปิ้งหรือบ่นะ
ยัง
ปาโถ
น้องถึงได้เพิ่น
เอาไปสี เอาไปจักสอบ
สีสอบว่าสีปูน้ำ
สี่สอบเนาะ ก็คือว่าทางปู่เพิ่นเนาะ โทรมามื้อเช้านี่
ปู่น้องคี
อยากไปซื้อข้าวซะบ่เพิ่นว่า อยากไปซื้อข้าวในโฮงสีเขาเนาะ
ข้าวลูกมีอยู่ก็จะไปซื้อ
แล้วเราก็ยันว่าลูกเอาให้เรื่อยเลยเนาะ ก็คือทางปู่น้องครีมเนาะ เพิ่นก็อยู่คนเดียว ก็ส่ำว่าคนเดียวเลยเนาะ อยู่กับหลาน
หลานน้อย
หลานก็ประมาณ 11 12 ปี ก็บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เพิ่นก็อยากได้ข้าวนำ ก็เลยว่าไปสีเพื่อเพิ่นเลย
มา พากันยังออกอยู่สิ เอาข้าวตัวนี้ลงไปก่อน เอาไป ไปโทรศัพท์พอ
ไปสีให้เพิ่นเนาะ เพราะว่าแต่ก่อนพุ่นก็เคยสีให้เพิ่นอยู่
สีเพิ่นตลอดแหละ กินลูกเต้า
แต่เขาลูกเมียเพิ่นอยู่นำแต่ก่อนพุ่นเนาะ ก็เคยสีส่งเงินประจำพี่น้องเอ้ย
ตลอด ป้าไอ้พ่อแม่ทุกข์ยากดอก มีกินดอก พ่อแม่ผู้มีกินก็สิว่า
โดย ก็คือตอนนี้เนาะ เฮาเอาไปสีก็เอาไปสีเพื่อเพิ่นเลย เอาไปสี่บ่เจ้าว่านะ
สี่
ให้เฮาสอง ให้ลาวสองบ่ ก็ปันคนละสองสอบพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนนั่นก็เอาไปสอบหนึ่งเนาะ ปีนี้คือว่าให้เพิ่นแล้วสามสอบเนาะ แต่ปีที่ว่าเพิ่นเคยอยู่กับลูกกับเมียเพิ่นแต่ก่อนก็
ตลอด
ส่งเงินมาตลอด ก็คือว่าปีละสี่ห้าสอบได้เนาะ ได้อยู่ปีละสี่ห้าสอบพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเบิดก็
ก็ตามภาษาคนเฒ่าเนาะ บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา บ่มีอยู่มีกินก็เอานำลูกพี่น้องเอ้ย ก็เลยเอาไปสีเพื่อเพิ่นเลย บังเด้อ
โอ้
ต้องหามเอาได้
เดี๋ยวนี้มัน
ต้องหามเอาได้ ย่านว่านั่นเนาะ
วานนี้ก็ไปกวดอยู่
ไปกวดกะเพิ่นยังบ่ได้จักว่าเป็นอิหยังเนาะ ก็มีแต่เพิ่นบอกให้แนะนำว่า คันอยากฮู้จักพยาธิก็ต้องไปเอ็กซเรย์หรือว่าเอ็กโกอยู่เมืองว่าซั่นเนาะ ก็ยังบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย เจ็บหลังเจ็บแอวอีกเด้ หามเอาลงไปข้างล่างได้จั่งหามเอาเนาะ
ก่อนป้าเมียนเดี๋ยวมันโยกเข้าก็หายป้า
มันแบบหนูกินเด้นี่ หนูกินมันเบิดเลย มีแต่มดเนาะ
ขึ้นหน้าขึ้นตาบ่ล่ะ งูสิวเลยหมด
<laughs>
ใช่ปะ
มันสิขึ้นเบิดหั่นแหละ มีแต่ว่ามีฮังหนูนำบ่จัก
โอ้ย ฮังหนูนะ โอ้ย ดอกหนูนะ ใส่กับบัดบ่ถืก บัดขึ้นมาเบิ่งวันนี้ว่าเห็นเน่าอยู่บ่ หนู
มันเป็นเนี่ย มันตายเองมันบ่
บ่ได้ถืกกับ
ถืกกับ เอ้า เจ้าคือบ่เบิ่ง
บ่ได้ขึ้นมาเบิ่ง ขึ้นมามื้อแรกบ่ถืก
ใส่ไว้แล้วบัดบ่ขึ้นมาเบิ่ง
เน่านี่บ่
เบิ่งอยู่ หาก็ได้สามสอบเนาะ เอามาอีกสอบนี่บ่
ตัวใหญ่จะได้ผลนี่นะ
มาอีกสอบนี่คือสิพอ สี่สอบ
ใส่แล้วบ่ขึ้นมาเบิ่ง
งามนะ ไป ไป ลงบัดนี้
ยังอยู่เล่า
เราขึ้นมาบ่ เอาอีก มาอีกบัดนี้เนาะ แล้วฝนสิตกแล้วเด้นี่น่ะ ว่าแต่แดด ฝนเริ่มลงเม็ดมาแล้วเด้นี่ บ่เห็นแดดเลยเนาะ สองอันเดือนสองเดือนมาแล้ว
ไปจะได้แล้วมัน
ไปไป น้องไป ลงไปหามช่วยกันอยู่ข้างล่างพุ้นแหละ ไป
ลงแล้ว
มาหามช่วยกันเด้อเนาะ เอา โอ้ย <laughs> หามเอาวะ มาหามช่วย
โอ้ย หามมัน
ได้บ่
เอาลงต่ำเนี่ย
ไปไป
เห็นว่ามันนั่นเนาะ
หาเอาออกมาไว้
บ่หามเอาไปแบกได้เจ็บแอวเด้อ
เจ็บแอวเด้อ กระดูกหักเด้อ แบกได้บ่แม่ ได้บ่
มาเอาพู้นแล้ว
ฝนกระตกละโอ้ย ถูกแล้ว
ก้างไว้นี่แหละ
ฝนลงมิดพี่น้อง ว่าสิบ่ตกแล้วบัดนี้
ฝนลงมาอีกแล้ว ที่นี่คือว่าเห็นแดดอยู่
โดย
ลองตกมาอีกเลย
โอ้โห
ปวดโพ
ปวดโพตกอีกแล้ว
โอกาสเลย
ไปน้ำไปทางใดนั่งกับท่าน
ตกครับ เฮ็ดเฮ็ด
เด้อ
เฮ้ย
ขนาดฮักนะฮะ
<laughs> ไปไปไป
ขนาดฮักได้
หากระได้จักซอบ
เอามาไว้ที่ค่ะ ส่งเสือเพื่อนเบิด
เขามันเปียกมันซุ่มเลย มันสุ่มหลังคากาหัวเนาะพี่น้อง
หลังคากระหัว
มีตุ่มนิดหน่อยเล็กๆอย่าง
ให้ไอเตอร์นะมาเบะ
เฮ้ย
มาแบกมันดุ้งไหมเตอร์ ขึ้นพอขึ้น
ไปตุ้ย
โอ้ยคือเข่าเป็นบ่
ตุ้ยอยู่
เขาเลย
ไปคนตุ้ยอยู่ไปไป
บ่ไหว
แม่เอาจักสอบนะเดี๋ยวสอบเดียวป่ะ
สอบนี่ก็พอสี่สอบ
บ่เด้อค่ะปะ
สี่สอบ
หืม
เอาเขาอยากเอวฮัก
ญาติเอวฮักโอ้ยสิฮักไปซัง
เอา
ฮอนบ่อยากโย
ใหญ่กว่ากระโสบแห้งแล้ว
ใหญ่กว่ากระสอบแล้วกระสอบยังน้อยอยู่
คนบักใหญ่หนึ่งชื่อว่าย่านเอวฮัก
กระสอบมันตุ๋ยกว่าเฮาอีก
ฮะ
ไป กระสอบเดียวพี่น้องเอ้ย
ไปไปบัดนี้
ไป
ไป
เฮ็ดเตอ
หายเตอร์เอามาป้านะคะ นี่ก็คือ ทางเฮือนทางซ่าน ของป้าเองนะพี่น้องเนาะ โอ้เผาหม้ออยู่ อันเผาอันปิ้งอยู่ โอ้ยไอคลิปให้กินนะ โอ้ยพุ่นอะมากันเซี่ยวอยู่
ปิ้งกินหมู
ไปแล้วบ่ บ่ได้หาหยังปกบ่
สิไปสิทันบ่ทันเนี่ยญาติฝนตกสิ
ฮะ ยันบ่ฝนตกใช่
ว่าคันฝนตกก็เอาอยู่ตกไปเถอะ
ลัดทาง
ไปแต่เช้าว่าทั้งเทื่อจะออกไปงานทำมา
ไปงานอีกบ่มานี่
มีอยู่มีงานอยู่
ไปสีมาไว้แล้วก็จังไปเนาะยันว่า
ว่าคำมันเกี่ยวกับบ่ได้ไปมือใหม่ ไปกันจะรอคิวกันสีก็
เพราะว่าของสีเดียวเนาะ สีเดียวบ้านเฮากะพี่น้องเอ้ย
สีเดียวบ้าน
แม่น ไว้ถ่าไป
แล้วแต่คิวใด
เอาไปไป จะไปปะไว้แหละ คันว่ามีคิวหลายกะปะไว้หั่นก่อน
เอาไปกินข้าวก่อนลูก
ทันได้กินข้าวเลย กินข้าวได้จังไป ไป
บ๊ายบาย
ถนนหนทาง ตามหน้าบ้านหน้าเฮือนกะเปื้อนเปื้อนพี่น้องเอ้ย ไปแทบบ่อยากได้เนาะ โอ้ ทางนี้กะมีแต่รถไถไปได้ หนทางเปื้อนเปอะแฮง นี่ก็คือทั้งเฮือนทั้งซานของเฮาเองพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ไปทางใดเนาะ มีแต่ว่าถ่ายทำบรรยากาศเฮือนซานให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ บรรยากาศตามทุ่งไฮ่ทุ่งนา ให้พ่อแม่พี่น้องได้ฮับเบิ่งฮับชมเนาะ ก็คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าใหญ่ในเด้อเนาะ เพื่อสร้างคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะที่เข้ามาติดตามเนาะ ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ป้าใหญ่แน่เนาะ เพื่อให้เฮาได้หาคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ